ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสามมิตรวันนี้มีพระสมเด็จพิมพ์เกศทะลุซุ้มมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือองค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระที่ ไม่ได้ผ่านการล้างมา คือบางคนเห็นพระลักษณะนี้เนี่ยก็พูดก่อนแล้วครับว่าแบบนี้คือของวัดสตือ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงว่าพระในลักษณะนี้เนี่ยเมื่อเราขยายขึ้นมากันชัดๆเนี่ยเราจะเห็นผิวพระเป็นยังไง คือหลายๆคนได้พระลักษณะนี้ก็ล้างก่อนครับล้างแช่กัด กดบ้างอะไรบ้างนะครับล้างเป็ดบ้างอะไรบ้าง คือผมเองผมมองว่าโอ้โหไม่จำเป็นก็อย่าทำขนาดนั้นเลยครับอยากรู้อยากเห็นก็ นิดหน่อยพอนะครับที่มุมบ้างที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับไม่ต้องโอ้โหกัดมาจนซีดจนขาว คือบางคนบอกว่าแบบนี้เป็นพระที่อบมาเร่งปฏิกิริยาอบให้แห้งบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับเราก็ฟังหูไว้หูเพียงแต่ว่าวันนี้ชวนมาดูพระในลักษณะนี้กันนะครับชวนมาดูชวนมาขยายดูผิวดูเนื้อกันว่าแบบนี้เราจะเห็นอะไร นะครับตามภาษาคนชอบก็มีความเห็นยังไงคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะครับพูดคุยกันตามภาษาคนชอบของช่องนี้อยู่แล้วครับ ไม่ได้เน้นเรื่องของตำหนิจุดตายนะครับเน้นความชอบความศรัทธาเป็นหลักจุดไหนที่ชอบเป็นพิเศษก็บอกกล่าวกันครับ บอกกล่าวพูดคุยกัน ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับพระสมเด็จองค์นี้เนี่ยพอ เราเข้ากล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็น เรื่องของมวลสารที่ต้องบอกว่า จัดจ้านอีกองค์หนึ่ง เพราะว่าในเนื้อพระเนี่ยครับเราจะเห็น ก้อนขาวๆเนี่ยอยู่ซึมอยู่ด้านล่างเราจะเห็นมวลสารเราจะเห็น คล้ายๆกับ ผงถ่าน แบบนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูฮะมันจะมองเหมือนกับว่าเป็น ข้าวสุก นะครับเป็นเหมือนเม็ดข้าวสุกเนี่ยอยู่ในเนื้อพระ มองแบบนั้นก็มองได้เนี่ยฮะที่หัวไหล่เห็นไหมครับ ลักษณะก้อนขาวๆแบบนี้เนี่ยมองว่าเป็นเหมือนกับ เม็ดข้าวสุกก็ไปทำนองนั้น นี่ฮะเห็นความเป็นธรรมชาติเห็นเม็ดแดงแบบนี้เห็นไหมครับ เม็ดแดงเม็ดขาวแบบนี้สวยงามดีเพราะว่าพระองค์นี้เนี่ยยังไม่ได้ผ่านการ แช่การล้างมาแบบจัดๆนะครับ คือมายังไงก็ยังอยู่ในสภาพ คือการจัดเก็บเนี่ย คือพระลักษณะแบบนี้คือเป็นพระที่ต้องเก็บอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนะครับ ไม่อยู่ในกรุก็ต้องอยู่ในหีบใน ไหในตุ่มแล้วครับ คือผมยังมั่นใจว่าพระแบบนี้คือพระที่ผ่านกาลเวลานะฮะเห็นเม็ดใสๆที่เหมือนกับ ข้าวสุกไหมครับ ในซอกแขนเราก็จะเห็นร่องรอยขาวๆร่องรอยของแคลไซต์ที่เกิดขึ้น ก็สวยงามดี นะครับ ถ้าเป็นพระที่ผ่านการล้างมาโหดๆไปแช่เป็ดแช่ อะไรมาแบบนั้นขัดมะนาวน้ำส้มอะไรมาเนี่ยโอ้โหหายหมดแล้วครับแบบนี้สีสันวันนั้นแบบนี้หายหมดแล้วร่องรอยของน้ำมันตั้งอิ้ว นะครับที่ ซึมเข้ามาที่ผิวพระอะไรแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นแบบนี้เลยครับเราหายไปเลยเราจะเห็นแต่พระซีดๆขาวๆกัน คือองค์นี้มีแบบนี้ก็เลยชวนมาดูว่าก็น่าสนใจดี นะครับแต่ถ้าไปเข้าข่ายพระทอดที่บางท่านว่านี่ก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันครับที่มีคนมาทักว่าเป็นพระทอดน้ำมันเนี่ยนะครับมันก็ มายุคนี้เนี่ยพอเจอแบบนี้ก็ตลกดีนะครับพระทอดน้ำมัน นี่ฮะดูมวลสารแบบนี้โอ้สะใจดีครับอย่างที่ผมบอกว่าผมเองผมชอบสาย มวลสารเยอะๆจัดๆองค์นี้มีเศษหยกเขียวๆอยู่เม็ดนึงนะครับนี่ฮะ โอ้เห็นแบบนี้ส่องมันมากๆนะครับเห็น ก้อนมวลสารก้อนนี้ไหมครับขุ่นๆแบบนี้เนี่ยออกไปทางแนวเหมือนกับ ก้อนกรวด นี่ฮะมองเหมือนเศษ ข้าวสุกหรือว่าข้าวสารอะไรแบบนั้นนะฮะเป็นเม็ดข้าวเศษที่หักอะไรแบบนั้นเวลาเราส่องดูนะครับ ก็ดูเพลินดีครับองค์นี้พอเรามาขยายดูเนี่ยครับเราจะเห็น การยุบย่นมีการ ผุก่อนมีการย่อยสลายลงไปเยอะดีครับ ในเนื้อพระเนี่ยนะครับพอเราขยายเราจะเห็นว่า ใต้ผิวพระนี่ยังมีก้อนขาวๆยังมีมวลสารอยู่ใต้นั้น นี่ฮะดูเห็นแคลไซต์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ไหมครับ เนี่ยขาวๆที่เขาเกิดขึ้นมาเขางอกขึ้นมาปกคลุมแบบนี้ นี่ฮะดูดีเรามองผ่านแบบนี้นะฮะเราเมื่อก่อนเราไม่มีใครทำคลิปทำภาพอะไรให้เราเห็นแบบนี้เลยครับเพราะว่าต่างคนต่างดูดูใครดูมัน แต่วันนี้เรามีกล้องกำลังขยายสูง เราเห็นการเกิดขึ้นของเขาไหมครับ การเกิดการงอกของเขาเนี่ยเหมือนเราดูหินงอกหินย้อยอย่างที่ผมว่าเนี่ยเหมือนไหมฮะ เพราะว่ากล้องมันกำลังขยายสูง คือยุคนี้ไม่มีเนี่ยโอ้โหเสียดายแทนเลยครับ ดูพระสนุกดูพระมันมากๆเลย เนี่ยฮะมีแบบนี้ก็ ทำคลิปมาพูดคุยกันครับมาดูกันนี่ฮะเห็น คราบแคลไซต์เขาเกิดขึ้นมาแบบนี้ไหมครับ คือเสียดายบางท่านที่โอ้โหเอาพระไปล้างกันนะครับแช่น้ำมะนาวมั่งแช่น้ำส้มมั่ง เห็นแล้วก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ทำคลิปการล้างพระการแช่พระด้วยน้ำส้มสายชูการใช้แปรงสีฟันขัดด้วยเป็ด โอ้โหคนดูหลายๆหมื่น เห็นแล้วก็สะเทือนใจครับ คือเสียดายของครับเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึงครับ คือที่ด้านหลังเนี่ยจะมีคราบจะมีอะไรแบบนี้ยังเลอะๆอยู่พอสมควร คือ ถ้าแช่ถ้าล้างไอ้ดำๆแบบนี้สีแบบนี้มันก็จะหายไปแล้วฮะก็จะเหลือขาวๆซีดๆเอาแปรงสีฟันถูหน่อยพวกนี้ก็หายหมดแล้วครับ เป็นคราบ ดำๆอะไรที่เราเห็นแบบนี้ไม่เหลือเลย ก็ไม่อยากทำแล้วฮะก็เนี่ยฮะเก็บมาให้ดูกันว่าแบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็มีนะ ครับซึ่งบางคนก็ไปพูดว่าแบบนี้ของที่วัดสตือแต่ผมมองว่า ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ พระผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าหลวงปู่ท่านทำเยอะไหนจะทำวาระ เฉลิมฉลองครองราชย์อีกอะไรอีก นะครับเยอะพระมีหลายเนื้อมาก นะครับพระโลหะก็มี โลหะก็ยังมีหลายเนื้อ ไหนจะฝัง เพชรฝังพลอยอีกเนื้อเบญจสิริอีกโอ้โหเยอะมากครับ คือวันนี้เนี่ยความจริงมันเริ่มเปิดเผยออกมาวิทยาศาสตร์ก็เริ่มมาช่วยมันเลยทำให้เรา มั่นใจได้เลยว่าพระในลักษณะต่างๆเนี่ยมันเก่าถึงยุคมันบูชาได้ไม่ได้จำกัดอยู่ในวงแคบๆอย่างที่หลายๆคนเนี่ย พูดกันนะครับพยายามทำดันให้ของมันหายากราคามันก็เลยสูงแต่ว่ามันทำให้พระที่หลวงปู่ท่านตั้งอกตั้งใจสร้างไว้เนี่ยถูกมองข้ามถูกละเลยกันไป นะครับวันนี้วิทยาศาสตร์ช่วยเราเยอะ พระหลายๆอย่างมันทำให้เรามั่นใจได้ นี่ครับมวลสารเยอะมากเลยนะครับนอกเรื่องไปเยอะคือที่นอกเรื่องไม่ใช่อะไรฮะอยากจะบอกว่า พระในยุคนั้นพระ100 กว่าปีนี่มีหลายเนื้อครับเนื้อตะกั่วถ้ำชาก็มีเนื้อโลหะเนื้อทองผสมก็มีเนื้อชานหมาก เนื้อเบญจสิริเนื้อปูนเพชร เนื้อปูนเปลือกหอย เนื้อเกสรเนื้อดำโอ้โหเนื้อกระเบื้องเคลือบโอ้เยอะแยะเลยครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าพึ่ง ละเลยนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะครับมันจะทำให้เรา ได้บูชา ของดีของทรงคุณค่านะครับไม่อยากให้ ละเลยหรือว่ามองข้ามลักษณะนั้นไป นะครับก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ